mambob let's go
จะนึ่งคละ
ร้อนแป๊บหนึ่งใจเย็นเพิ่งเรียนเสร็จใช่ไหม
หิวเลยอ่ะ
หิวไหม ไม่หิวก็รอคิวไปไม่หิวก็รอคิวไป
อันนี้ไส้อะไรป๋า
อันนี้กาแฟ อันนี้ฟองทอง
เดี๋ยวหนู
รสกาแฟ
เดี๋ยวมาอาม่าคิดตังค์หนูนะหนูหยิบมาชิมนะเดี๋ยวหนู
ฮะ มันเย็นอยู่
ไม่หนูรอเย็นด้วยร้อนด้วยหนูมีเพื่อนเยอะ
เปล่า กินร้อนอร่อยกว่านี้
อ๋ออันนี้ก็อร่อยมาก
อ่า อี
One one piece every kind. One piece every.
ทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
ทุกอย่าง
อย่างละหนึ่ง
อย่างละลูกก็ใหญ่ทุกอย่างเลย
谢谢เมื่อกี้นี้ผมคุยช่วยเป็นล่ามให้ภาษาจีน อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง
อาม่าขำอาม่าหัวเราะ
อย่างละหนึ่งมาจาก
ยากตรงไหนแค่จะซื้อหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ไต้หวัน ก็ยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้เลย
ได้แล้วครับ
ดีนะวันนี้นะ
จ่ายแล้วนะ
ดีนะวันนี้นะ
จ่ายแล้วนะ
<laughs> จ่ายแล้วครับ เอาอะไรมั่งครับ
เอาถอยอีกรอบนึง
อะไรมั่งครับ
เอาถอยอีกรอบนึง mambob let's go.